วันนี้ยายวิก็พามาชมทุเรียนที่ปลูกห่างกัน3อาทิตย์นะคะ นี่ความคืบหน้าของเขาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ กิ่งยอดของเขาก็ ยืดยาวออก คืบมือหนึ่งเลยนะคะ นี่3อาทิตย์เท่านั้นเขาก็ยอด ยืดยาวยังจะยืดได้อีกนะคะ เพราะว่า ใบอ่อนเขายังมีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ทีแรกยอดอยู่ตรงนี้นะคะเขาก็ยืดยาวมาอย่างนี้เดี๋ยวสิคืบมือหนึ่งแล้วนะคะ ยังจะไปได้อีกค่ะ เพราะว่ายังมียอดอ่อนแทง ออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่ โตไวมากเลยค่ะ นี่ยายวิปลูกในเข่งนะคะ ปลูกในเข่งเหมือนจะคุมน้ำคุมปุ๋ยได้ดีกว่าปลูกลงดินเลยนะคะนี่ยายวิก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรนะคะ ถ้าอยู่ในสวนนี่โอ้ย แมลงกินคงไม่เหลือใบแล้วค่ะ นี่ยอดใหม่ของเขานะคะ ยืดยาวออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ยอดใหม่ออกมานะคะ นี่ ยอดใหม่ของเขาออกมาใบอ่อนก็กำลังเริ่มกลางนะคะ แต่ว่าปลายยอดก็ยังจะไหลไปได้อีกนะคะยายวิก็ใส่ปุ๋ย633ไปแล้วนะคะ เป็นปุ๋ยมูลค้างคาวนะคะ อินทรีย์เคมีค่ะ ใส่ตอนช่วงวันที่2นะคะ ใส่ปุ๋ย ไปก็ ยอดไหลไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ก็อีกต้นนะคะที่ยายวิ ซื้อมาค่ะ อันนี้ก็จะแตกช้าหน่อย เพิ่งแตกเป็นหางปลาทูนะคะ แต่ว่าอีกสักพักก็จะ แตกเป็นใบยาวออกมานะคะ ใบเพสลาดออกมา นี่ค่ะ แต่ความเขียวของเขาก็เขียวสดชื่นดีอยู่นะคะ ไม่มีใบไหม้ใบอะไรนะคะยายวิก็ ใส่ ยายวิก็ลดพวก น้ำหมักจุลินทรีย์ที่ยายวิหมัก เองไว้ด้วยนะคะ